สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากครับเป็นศึกยูเอฟ่ายูโรปาลีกนะครับที่จะเล่นกันครับในค่ำคืนวันพฤหัสที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับก็เริ่มตั้งแต่คู่ในช่วงเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับมิชแลนเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซียดาดครับมิชแลนเป็นทีมจากเดนมาร์กนะครับเป็นเจ้าถิ่นในเกมนี้ครับเจอกับเรอัลโซเซียดาดผลงานในลีกของมิชแลนไม่ธรรมดาครับเป็นรองจ่าฝูงของซูเปอร์ลีกานะครับของเดนมาร์กนะครับส่วนโซเซียดาดก็เป็นอันดับ 7 ของลาลิก้าคู่นี้พูดถึงเวทียุโรปก็มากันบ่อยครับสำหรับคู่นี้ครับเชื่อว่าผลงาน 2 ทีมนั้นค่อนข้างจะสูสีครับโดยภาพรวมครับน่าจะแบบจบด้วยการเสมอกันครับ1-1 คู่ต่อมาครับอูนิโอนซังเกลัวครับจะพบกับทางด้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับซังเกลัวนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำงานได้ดีครับในปีนี้ครับโดยเฉพาะในรายการของยูโรปาลีกนะครับซึ่งพวกเขาก็ทำงานได้สม่ำเสมอดีครับ5เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับส่วนอาแจ็กซ์ก็เช่นเดียวกันครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับอาแจ็กซ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปทีมหนึ่งครับรู้จักกันดีเกมนี้อาแจ็กซ์นั้นมีประสบการณ์เหนือกว่าครับในเวทียุโรปครับก็เชื่อว่าอาแจ็กซ์น่าจะบุกมาชนะซังเกลัวได้ครับ2-1นะครับคู่ต่อมาเฟเนบาเช่ครับจากตุรกีครับเป็นเจ้าถิ่นพบอันเดอร์เลชครับเฟเนบาเช่ชนะ 4 แพ้ 1 ครับใน 5 เกมหลังสุดครับส่วนทางด้านอันเดอร์เลชนั้นก็ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ผลงานอันเดอร์เลชยังรุ่มๆดอนๆอยู่นะครับเฟเนบาเช่ไปรองจ่าฝูงของซุปเปอร์ลีกตุรกีครับส่วนอันเดอร์เลชนั้นก็เป็นอันดับที่ 4 ครับของโปรลีกของเบลเยียมนะครับคู่นี้ก็เชื่อว่าเฟเนบาเช่จะอาศัยความได้เปรียบครับในการเป็นเจ้าบ้านครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอันเดอร์เลชไปได้2-0 คู่ต่อมาครับปอร์โต้จะเปิดบ้านพบกับโรม่าครับคู่นี้ถือว่าสนุกแน่นอนครับปอร์โต้นั้นชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับใน 5 เกมหลังสุดส่วนโรม่าครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยคู่นี้โรม่าถือว่าผลงานดีขึ้นมาครับระยะหลังนะครับปอร์โต้อันดับที่ 3 ครับของลีกโปรตุเกสครับส่วนอันดับ 9 ครับโรม่าเป็นอันดับ 9 ของเซเรียอานะครับคู่นี้ก็ถือว่าสูสีเป็นยักษ์ใหญ่ที่เล่นยุโรปมาทุกปีเหมือนกันทั้งคู่ครับก็น่าจะจบลงในเกมแรกด้วยการเสมอกันไปสนุกครับ2-2 ครับคู่ต่อมาเซอักมาครับจะเจอกับกาลาตาสลายครับอักมาเป็นเจ้าถิ่นในเกมนี้ชนะมา 3 เกมติดนะครับสำหรับอักมาส่วนกาลาตาสลายนั้นก็ถือว่าชนะมา 2 เกมติดต่อกันเหมือนกันครับคู่นี้นะบอกว่าชั่วโมงบินความเก่าอยู่ที่กาลาตาสลายครับมีนักเตะที่มากประสบการณ์ครับและมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยนะครับในเกมพบอาเซอักมาได้ครับเชื่อว่าเกมนี้กาลาบุกมาเฉือนได้ครับ2-1 ครับนี่เป็นทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ